สำหรับคนที่ใช้ กล้องหรือกิมบอล กล้องและกิมบอลของ DJI Pocket ทู ซึ่งปัจจุบันเนี้ย DJI Pocket เนี่ยจะออกมาเป็น ตัวที่สามก็คือ DJI Pocket ทรี แล้ว ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่สองก็คือ Pocket สอง Pocket ทู ทีนี้ปัญหาของ Pocket ทู แบตเตอรี่เนี่ยเวลาใช้เนี่ย เขาจะหมดเร็ว ประมาณชั่วโมงนิดๆชั่วโมงครึ่ง ถ้าใช้ตัว สี่ เค เนี่ยก็จะหมดเร็วตัวนี้ ก็จะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ในการ ใช้งาน ทีนี้เราต้องหาซื้อ แบตเตอรี่ ตัวเสริม คือวันนี้จะมาแนะนำตัว แบตเตอรี่ในการใช้ ต่อกับ DJI Pocket ทู คือตัวนี้ คือ Power Bank Mobile ตัวนี้นะครับ Power Bank Mobile ตัวนี้จะเป็นตัวความจุ สามพันสองร้อย มิลลิแอม เป็นตัวข้างหลังนี่เป็นตัวชาร์จ Type C แล้วก็จะมีสถานะ ตัวนี้จะเป็นตัวปิดและเปิด on off จะมีไฟแสดงสถานะให้สี่เม็ดสีเขียว ถ้าเต็มอย่างเงี้ยแสดงว่า สีเขียวอย่างนี้แสดงว่าเต็มแล้ว แต่ถ้าเราชาร์จเนี่ยเขาจะกระพริบกระพริบกระพริบแต่ละเม็ดลงไป ด้านล่างก็จะมี รู เสียบ ขาตั้ง หรือไตรพอดตัวนี้ เราก็ซื้อมาต่อหรือว่าใช้ตัวขาตั้งของ Pocket ทู ก็ได้ นี่ก็หมุนเข้าไปได้ อย่างนี้ ก็เป็นขาตั้ง ขาตั้งต่ออย่างนี้ได้ครับนี่ เวลาเราใช้ ตัวนี้มันก็เหมือนกับตัวต่อที่เป็น ต่อกับพวกไมค์ของ DJI Pocket ทู เนี่ย เราก็ดึงตัวเดิมออกมาตัวนี้ ดึงออกมา แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่ตัว Power Bank Mobile ตัวนี้เข้าไป มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ มีสลักอยู่ตรงนี้ กดลงมาแล้วก็เสียบใส่เข้าไป กดอย่างนี้ แล้วก็เสียบเข้าไป ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะมี ก็มีไฟสถานะขึ้น ตัวนี้มันด้ามก็เป็นด้ามจับได้ด้วย ก็คือจะยาว เป็นด้ามจับได้ ถ้าเราไม่ใช้ไตรพอด เราก็ใช้ด้ามเป็นด้ามจับได้ อย่างนี้ ก็จะ เสริมความยาวให้กับกล้องเราได้อีก ตัวนี้ Power Bank ตัวนี้ ที่ใช้มาแล้วเนี่ย ทดสอบการใช้มาแล้วเนี่ย ใช้ได้นานมาก มากกว่า สอง ชั่วโมงขึ้นไป คือชาร์จครั้งหนึ่งประมาณ ประมาณชั่วโมง เต็ม Power Bank ตัวนี้ แล้วเราก็ใช้ต่อเนื่องกันประมาณ สอง วัน ประมาณ สอง วันถึงจะหมด ประมาณนี้ นี่คือ อุปกรณ์เสริมสำหรับคนที่ ใช้ DJI Pocket ทู ก็คือ Power Bank Power Bank Mobile ทีนี้ เราก็สามารถเสียบกับ โทรศัพท์มือถือได้ ถ้าแบตโทรศัพท์มือถือเราหมด เราก็เสียบตัวนี้ได้ เสียบชาร์จใน ชาร์จโทรศัพท์ของเราได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ถอดได้อย่างนี้ มันก็เป็นการเพิ่ม แบตเตอรี่ให้กับ DJI Pocket ทู ที่เราใช้อยู่ ใช้ได้มาก ใช้ได้ยาวขึ้น ราคาหลักร้อยไม่ถึงพัน สำหรับคนที่ใช้ Pocket ทู ก็ไปหาซื้อใช้ได้เป็นอุปกรณ์เสริม มันจะมีสองสีนะครับ Power Bank ตัวนี้มีสองสีคือสีขาวกับสีดำ ตัวนี้ เขาจะขายขายมาตัวเดียว เราต้องไปหาซื้อไตรพอดมาต่อเองนะครับ สำหรับคนที่ใช้ ตัว Pocket ทู แต่ปัจจุบันมีตัว Pocket ทรี แล้ว ตัวนี้ใช้กับ Pocket ทรี ไม่ได้ ใช้ได้เฉพาะ Pocket ทู เท่านั้น ก็ลองไปหาซื้อใช้กันดูนะครับ แบตเตอรี่สำรองหรือว่า Mobile Power Bank ตัวนี้ครับ